สวัสดีค่ะ พบกับบิวอีกแล้วนะคะที่ เบสท์คาร์ ออโต้ เสรีไทย หกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะบิวจะมานำเสนอเป็น Nissan Teana สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แอล ปี สองพันเก้า คันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะมีการดีไซน์ออกมานะคะ ให้ดูทันสมัยภายในห้องผู้โดยสารดูกว้างขวาง และห้องเครื่องเงียบสนิทนะคะทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทางเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าพัน บาทค่ะ แต่ที่ เบสคาร์ ออโต้ ของเรานะคะ เสนอขายในราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟ multi reflector ค่ะ สามารถปรับได้ถึง สาม ระดับ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอย สิบหก นิ้ว ยาง สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นยางมิชลินทั้งสี่เส้นเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างกระจก ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดข้างในกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจ Intelligent นะคะ ซึ่งเป็นกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ในกรณีที่เราลืมกุญแจไว้ในรถนะคะ รถก็จะไม่สามารถล็อกได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมเบาะไฟฟ้าคนขับนะคะ แล้วก็ภายในจะตกแต่งด้วยนะคะ สีเบจแล้วก็คอนโซลลายไม้นะคะ ซึ่งทำให้ดูหรูหราแล้วก็ทันสมัยยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะก็จะเป็นระบบ Push Start นั่นเองนะคะ เพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเพิ่มความสะดวกสบายจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ สามารถมีวงเลี้ยวได้ ห้าจุดสาม เมตรทีเดียวเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องเล่นนะคะ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะคะ ในส่วนของระบบ แอร์ จะเป็นระบบ แอร์ ออโต้ นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น แอร์แบ็กคู่หน้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็มีในสิ่งส่วนของสิ่งของอำนวยความสะดวกนะคะ ที่วางแขนนะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ แล้วก็สามารถเปิดนะคะ จากห้องโดยสารนะคะ เอื้อมมือไปหยิบของด้านหลังได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับ Nissan Teana คันนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบตัวถังแบบซีดาน สี่ ประตูนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว ซี วี ที ซี ค่ะ กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ถังน้ำมันคันนี้นะคะ สามารถบรรจุได้ถึง เจ็ดสิบ ลิตรค่ะ คันนี้สามารถเติมแก๊สโซฮอล์และ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ห้องเครื่องก็แห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม น็อตก็ไม่มีขยับนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงคานหน้านะคะยังสวยสมบูรณ์นะคะ มีสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะคะ
สำหรับ Nissan Teana คันนี้นะคะ ไม่ว่าจะขับในเมืองนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าคล่องตัว หรือว่าจะขับทางไกลนะคะ ก็ไม่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดจนเกินไปสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ ที่เบสคาร์ออโต้ของเรานะคะ ขายเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนประมาณเดือนละ หกพัน กว่าบาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ และรถเข้าใหม่สวยๆ จากเบสคาร์ออโต้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเบสคาร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ